เดี๋ยวสอบถามพนักงานหน่อยเป็นไง เป็นไงไหม
โอ้โห
ยังสู้ไหม สู้ไหม
สู้อยู่
โอเคโอเค สู้ไม่สู้ก็เมื่อคืนก็
มันตาลาย
<laughs>
สู้สู้
โอ้โห
ตอนนี้หน้าเริ่มจะมืด
โอ้มีช่างไหน บักจีดาเฮิม บักจีดาเฮิม
คนช่วยเยอะ อันอันใหญ่เดี๋ยวผมยกเองครับมันหนักอันใหญ่
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันใหญ่ผมยกเองคุณยกเอาแค่เบาๆก็พอละเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่ผมยกเอง
พอแล้วมั้งยายเจ็บนะ
ไหนเชนพูดชัดๆดิเป็นไงสู้ไหม สู้ไหม โอเค